สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้มาเป็นควานสำรองน้องขุนนะคะ ควาญรักจะให้ทำอะไรบ้างคะ ให้มาเก็บขี้ช้าง
วันนี้นะครับ ผมจะใช้งานสีภรรยาของควาญรักเองนะครับ นี่ ลูกสมุนก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ นี่เขาดูแม่เขาจะไป
เขา
นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้
น้องขุนอยากมีส่วนร่วม
สีภรรยานะครับ ได้ไปเก็บหลักช้างนะครับทำความสะอาด หลักสีดอขุนเงินนะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะให้ไปเลยนะครับ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเอา ต้นกล้วยนะคะ ให้กับน้องช้างก่อนนะคะ น้องถุงลงนี่นะคะ
นี่นะครับ ก็ผมจะฝึกหัดให้ควานหญิง ได้ให้อาหาร เวลาผมไม่อยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูครับ เขาจะเอาแบบไหนไปนะครับ จะเอาต้นเลยนะครับ
เอาต้นนี่นะ
จะไปไหนครับ เอาต้นไปทางไหนครับ
เอามาค่ะ
จะเอาต้นเลยบ่
ใบมันทับกันค่ะ มันเอายาก
อ๋อไปฝั่งนู้นเลยครับ ดึงไปฝั่งนู้นเลยครับ ควานหญิงครับ นี่นะครับ ควานหญิงเราก็ ยังไม่รู้นะครับ ก็ต้องดึงไปนะครับ นี่ เราต้องฟันอยู่ไกลๆก่อนนะครับ ควานหญิงครับ เป็นการฝึกด้วยนะครับ ฟันเป็นท่อนก่อนนะครับ ฟันเป็นท่อนเล็กๆครับ ดูวันนี้จะใช้งานเต็มที่เลยครับ เป็นโอกาสของควานรักแล้วครับ ที่จะได้ใช้ สีภรรยานะครับ วันนี้ <laughs> นี่ครับ ดูจะรอดไม่รอดครับ กล้วยนี่เท่าตัวคนแล้วนะครับ
น้องขุนก็รอนะคะ
น้องขุนหิวแล้วน้องขุนเลย เอาสับเป็นท่อนเป็นท่อนก่อนนะครับ ให้หมดเลยครับ
เดี๋ยวโยนให้ก่อนก็ได้ค่ะ
โยนให้ก่อนเนาะเขากลัวลูกเขาไม่ได้กินนะครับ
โยนไปทางนู้นนะคะ
ต้องให้เยอะๆนะครับ ควานหญิง ต้องให้สีดอขุนเงินเยอะๆก่อนนะครับ การสับ เป็นท่อนเป็นท่อนนี่ก็คือว่าเวลาเขาได้กินเข้าไปแล้วก็ กล้วยนี่มีใยนะครับ เราต้อง สับให้สั้นๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ให้ ควานหญิงศรีภรรยาของผมนะครับ ได้ไปเก็บหลักนะครับ นี่ ไปแล้วครับ ก็ มีสโลแกนไหมครับควานหญิงครับ สโลแกนของควานหญิงนะครับ มีไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ ยังไม่ได้คิด
เดี๋ยวผมจะตั้งสโลแกนให้ควานหญิงนะครับ
ค่ะ
ใจถึงพึ่งได้นะครับ เป็นแฟนควานช้าง ดูนะครับลูกสมุนของเขาก็ไปนอนอยู่ในหลักช้างเลยนะครับ โอ้ทำงานขึงขังมากเลยครับ นี่ เอาเลยครับหน้าเขาสีตึงๆแล้วนะครับ <laughs> นี่เขาไม่ค่อยได้ทำงานแบบนี้นะครับ
ทำประจำค่ะ
นี่ก็
ปกติก็ทำตลอดค่ะ ควาญรักไม่ค่อยทำหรอกค่ะ
เจ้าของช้างนะครับตัวจริงนะครับผมก็เป็นลูกน้องเขานะครับ นี่ วันนี้ให้ตัวจริงเลยครับให้ตัวจริงมา เก็บหลักนะครับ นี่ ดูเขาจะเข้าไปใกล้ๆนะครับดู ครับ ไม่เคยมากวาดสักทีนะครับ <laughs> นี่ต้นกล้วยนี่เราก็ต้อง เอาให้สีดอขุนเงินกินนะครับหลอกล่อเขาไว้นะครับ เพื่อให้ควานหญิงได้เจ็บหลักง่ายๆนะครับ
ใช้ต้นกล้วยเบี่ยงเบนความสนใจน้องขุนค่ะ
นี่เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ กวาดลงไปแล้วครับกวาดลงไปแล้วครับ นี่ลูกสมุนก็นอนนะครับ จะให้ควานหญิงได้ทำงานยากอีก ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ยังสงสัยนะครับว่าจะ สะอาดไม่สะอาดก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวให้เขากวาดไปก่อนนะครับ ต้องทำเร็วๆนะครับควานหญิงครับจะทำช้าไม่ได้นะครับเวลาอยู่กับช้างนะครับ นี่เราก็ต้องสอนไปด้วยนะครับเผื่อควานรักไม่อยู่นะครับ บางทีผมก็ติดธุระนะครับ ก็ถ้า ควานหญิงเข้าได้ก็จะง่ายนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยังไงครับ นี่ครับ เสร็จแล้วค่ะยังไงครับนี่ มีแต่เศษขยะเลยครับนี่ ต้องกวาดให้สะอาดนะครับ นี่ดึงออกมาครับ ดึงออกมา นี่เจ็บออกมานะครับ นี่ส่วนสีดอขุนเงินของเราก็กินอย่างสบายใจครับ เจ็บไปเลยแม่เจ็บไปเลยจ้า เดี๋ยวสีดอขุนเงินจะกินเอง นี่นะครับ ยังไม่สะอาดนะครับ ต้องเก็บให้สะอาดนะครับ นี่ กวาด เป็น กาบกล้วยใบกล้วยนะครับ กาบก็คือเปลือกนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกกาบ
น้องถุงน้องถุง
น้องถุงก็
มาให้กำลังใจค่ะ
มาให้กำลังใจ ควานหญิงนะครับโอ้ยทำไมโยนไปอย่างนั้นโอ้
ถุงเงินถุงเงิน
โอ้แข็งขันมากนะครับ แข็งแรงนะครับตัวเล็กๆแต่แข็งแรงนะครับควานหญิงครับ นี่ แถมสวยด้วยนะครับ กวาดออกเลยครับกวาดออกเลยครับ ทำสะอาดสะอาดเดี๋ยวผมจะให้ตังค์ไปเสริมดั้งนะครับ <laughs> นี่ครับควานหญิงครับ ต้องให้ทำนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวจะให้เสริมดั้งนะครับ นู่นครับฝั่งนู้นครับ ยังไม่หมดเลยครับ
อันนี้พอแล้วค่ะพอละเดี๋ยวเอาน้ำมา
เจ็บออกบ่ นี่ เจ็บออกครับเจ็บออก พอแล้วใช่ไหม
พอแล้วค่ะมันตัดไม่ได้
เนี่ย ทำไมตรงนี้นี่ครับ ยังมี มูลของสีดอขุนเงินอยู่เลยครับ จะทำแบบไหนครับ
เก็บเอาค่ะ
อ๋อ
เราเก็บเอาง่ายกว่านะคะเก็บเอาง่ายกว่านะ
ดูครับมีแกล้งอีกนะครับ
พอดีจะโยนไปทางนู้นนะคะแล้วมันมาติดตรงนี้นะคะ
มีแกล้งอีกนะครับมีแกล้งอีกนะครับ ดู เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยังไม่เสร็จนะครับผมว่าแน่เสร็จแล้วก็ สงสัยสีดอขุนเงินเขาอยากกินใบยัง เอาให้เขา
นี่นะคะ
นี่ เห็นแม่ถือใบกล้วยมานะครับ ปุ๊บ
อยากเล่นกล้อง
เข้าปากครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วสีดอขุนเงินนะมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูควาญรักกันต่อนะคะ เราช่วยกันทำนะคะ เดี๋ยวให้ควาญรักเก็บต่อนะคะถ้าใกล้น้องขุนเงินเพราะว่าเราไม่เคยเข้านะคะถ้าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวให้ควาญรักเก็บ
ไม่ใช่ไม่เคยเข้านะครับ คือ
นานๆ
ทำไม่สะอาดครับ
<laughs> จริงๆเราไม่เคยเข้าใกล้น้องขุนค่ะเราก็เลยให้ควาญรักทำโตนะคะ
นี่ครับ ทำไม่สะอาดนะครับผมต้องมากวาดอีกนะครับ
<laughs> ช่วยกันค่ะ
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวครับควานหญิงนี่ไม่ไหวเลย ต้องทำอีกนะครับนี่
เดี๋ยวเรามาดูน้องขุนก็ กินอย่างสบายใจเลยนะคะวันนี้ได้กินกล้วย อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินกล้วยค่ะเพราะว่าเขาจะมีน้ำแต่ว่ากล้วยจะเศษขยะเยอะหน่อยนะคะ เวลาเขากินเสร็จก็จะมี เขาจะกินแต่ที่อ่อนๆนะคะเลือกกินน้องขุน เสร็จยังคะควารัก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วจะเอาสีดอขุนเงินไปกินน้ำครับ
ต่อไปก็จะพาน้องไปกินน้ำนะคะพาน้องขุนไปกินน้ำ
กล้วยนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับเพราะว่าน้ำเยอะ
ค่ะ
กล้วย เขา บางเชือกนะครับถ้าเขากินกล้วยเยอะๆเขาจะไม่ค่อยกินน้ำนะครับ เพราะว่า กล้วยมีน้ำก็เหมือนที่ผมบอกแล้วครับ
กล้วยมีน้ำอยู่แล้ว
ครับ เราต้องทำความสะอาดอย่างนี้ทุกวันนะครับเพราะว่า ไม่ให้ เป็นที่สถานที่หมักหมมของเชื้อโรคนะครับ
ต้องเก็บออกให้สะอาดนะคะ
ครับ
เก็บทุกวันค่ะวันละ 3-4 รอบนะคะ ถ้าน้องเขาขี้เยอะเราก็เก็บออกตลอดนะคะ ค่ะฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะช่องสีดอขุนเงินนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์นะคะมีอะไรแนะนำกันได้นะคะอยากให้ถ่ายคลิปอะไรก็แนะนำมาได้นะคะสวัสดีค่ะ